วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครใช้งาน GoogleAIPro แบบทดลองใช้งานได้ฟรี หนึ่ง เดือน โดยการสมัครผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยสมัครใช้งานแอปเป๋าตังกันไม่น้อย วันนี้ผมเลยอยากทำคลิปแนะนำการสมัครด้วยแอปนี้ ซึ่งหลาย ๆ คนคงเคยสมัครใช้งาน GoogleAIPro มาแล้ว คงพอเข้าใจว่าการที่เราจะสร้างวิดีโอ เอ ไอ ได้นั้นจำเป็นต้องสมัครบริการบางอย่างของทาง Google เพื่อที่จะสามารถสร้างวิดีโอได้ และมือใหม่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้แรก ๆ ลองมาศึกษาแนวทางกันได้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมคลิปวิดีโอผ่านช่อง Tar Daily อยู่ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการสมัครใช้งาน GoogleAIPro ด้วยแอปเป๋าตังไว้ใช้สร้างคลิปวิดีโอ ไม่ว่าจะสร้างผ่าน Gemini หรือผ่าน Google Flow ก็ตาม วันนี้ผมจะสอนทุกขั้นตอนให้เลยครับ และวิธีการยกเลิกสมัครบริการในกรณีไม่ต้องการต่ออายุในเดือนถัดไป เนื่องจากการสมัครบริการ GoogleAIPro จะทดลองใช้งานได้ฟรีเดือนแรก ส่วนเดือนถัดไป ระบบจะคิดค่าบริการ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยประมาณนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นดูคลิปวิดีโอให้จบ ขอพูดถึงเรื่องสิทธิ์ที่เราสามารถสร้างวิดีโอได้บน Gemini จะทำได้วันละ สาม คลิปวิดีโอ และสร้างวิดีโอบนเว็บ Google Flow ได้อีก หนึ่งพัน เครดิตนั่นเองนะครับ มาเริ่มขั้นตอนการสมัครใช้งาน GoogleAIPro กันเลยดีกว่า ซึ่งเราจะสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้หมดครับ ตามสะดวกได้เลย เปิดเว็บไซต์ Google ขึ้นมา ถ้ายังไม่เคยล็อกอินบัญชี Google ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกที่นี่ แล้วคลิกตรง Gemini จากนั้นเข้าไปที่ สาม แถบมุมซ้ายบน จะมีคำว่าอัปเกรด คลิกเข้าไปเลยครับ ในกรณีทำผ่านคอมพิวเตอร์หรืออื่นๆ เมนูอัปเกรดอาจแตกต่างกันนะครับ หน้านี้จะบอกข้อมูลการสมัครใช้งาน Gemini Pro และอื่นๆ อีกมากมายด้วยแพ็กเกจ Google เอ ไอ เราได้ใช้อะไรบ้าง สามารถอ่านศึกษาได้เลยครับ และจะเจอราคาในส่วนของ ศูนย์ บาทต่อเดือน เป็นเวลา หนึ่ง เดือน นั่นหมายความว่าเราใช้งานได้ฟรีเดือนแรกนะครับ เดือนถัดไปจะต้องเสียเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราอยากใช้งานต่อ หรือจะยกเลิกการสมัครก็ได้นะครับ ถ้าอยากใช้ฟรีเดือนแรกเท่านั้น ดูคลิปให้จบ เดี๋ยวมีวิธียกเลิกให้ครับ คลิกสมัครใช้งานที่เมนูรับข้อเสนอได้เลยครับ จากนั้นจะเจอหน้าการชำระเงินที่จะเกิดขึ้น ซึ่งช่วงทดลองใช้งานเดือนแรก เรายังไม่ต้องเสียเงินนะครับ แต่เราจะต้องกรอกช่องทางการชำระเงินเพื่อในกรณีจะใช้งานต่อเดือนถัดไป ระบบจะได้หักเงินผ่านช่องทางที่เราเลือกนั่นเองครับ คลิกเลือกช่องทางชำระเงินที่นี่ก่อนนะครับ มีช่องทางหลากหลายให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นช่องทางชำระผ่าน True Money Wallet ช่องทาง Shopee Pay หรือจะเป็นช่องทางชำระเงินผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต ซึ่งผมจะเลือกชำระเงินผ่านบัตรก็แค่คลิกเพิ่มบัตร จากนั้นเราเปิดแอปเป๋าตังบนมือถือขึ้นมา แล้วเข้าใช้งานบัญชี โดยการคลิกที่เมนูเป๋าตังเปย์ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกที่เมนูบัตรเพลย์จะเจอข้อมูลบัตรเพลย์บนแอปเป๋าตังเราตามรูปนะครับ คลิกที่ตัวบัตรแล้วคลิกตรงข้อมูลบัตร กรอกรหัสเข้าใช้งานให้เรียบร้อย เราก็จะเจอข้อมูลบัตรเพลย์คลิกที่คำว่าแสดงข้อมูลบัตร จะเห็นข้อมูลบัตร สิบหก หลัก รวมถึงเดือน ปีหมดอายุบัตร และเลข ซี วี ซี เมื่อเรามีข้อมูลบัตรแล้วนำไปกรอกที่เราจะสมัครได้แล้วครับ ในหน้ากรอกข้อมูลบัตร เรานำหมายเลขบัตรมากรอกลงไปได้เลย ที่ช่องหมายเลขบัตร ต่อไปตรงช่องเดือนปีหมดอายุบัตร และเลข ซี วี ซี ก็กรอกลงไปได้เลยตามข้อมูลบัตรที่เรามีในแอปเป๋าตัง เมื่อเรากรอกบัตรเสร็จแล้วคลิกบันทึก บัตรที่เรากรอกก็จะขึ้นตรงนี้ พร้อมที่จะใช้หักเงินเดือนถัดไป เมื่อเราต้องการสมัครก็คลิกที่เมนูสมัครใช้บริการ เมื่อเราสมัครผ่านจะขึ้นสมัครใช้บริการแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครใช้งาน GoogleAIPro พร้อมที่จะสร้างวิดีโอได้แล้วครับ คลิกปิดแท็บออกได้เลยครับ เปิดเว็บไซต์ Gemini Pro ได้แล้วครับ ในกรณีอยากดาวน์โหลดแอป Gemini ก็ทำได้เช่นกัน หรือจะใช้งานผ่านเว็บไซต์ก็ทำได้ครับ มาถึงหน้านี้เราพร้อมสร้างวิดีโอกันได้แล้วครับ ซึ่งขั้นตอนการสร้างคลิปวิดีโอ เราต้องเขียนข้อมูลลงไปเพื่อให้ระบบสร้างวิดีโอ เราเรียกมันว่าการเขียน prompt นั่นเองนะครับ งั้นเรามาดูวิธีการเขียน prompt กันเลยดีกว่า โดยการคลิกที่ช่องนี้ถาม Gemini จากนั้นพิมพ์ข้อความลงไปตามที่เราอยากให้ระบบสร้างวิดีโอแนวไหน ผมจะเขียนประมาณนี้ ช่วยเขียน prompt สร้างวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย ฉากเกี่ยวกับทุ่งนาเขียวขจี มีต้นข้าวออกรวงเหลืองอาราม ด้านหลังเป็นภูเขาสูง มีเมฆลอย บรรยากาศเกิดขึ้นที่ประเทศไทย มีตัวละครหลักเป็นผู้หญิงหน้าตาดี ผมยาวสีดำ สวมเสื้อสายเดี่ยว เสื้อสีฟ้า มีตัวอักษรบนเสื้อคำว่า Tar Daily สีขาวบนเสื้อเธอ การกระทำเธอ ยืนด้วยท่ายืนธรรมชาติ ขอบพูดเธอพูดภาษาไทย สำเนียงไทยคำว่า สวัสดีทุกคน วันนี้พามาดูบรรยากาศทุ่งนาสวยๆกันค่ะ หลังพูดเสร็จยิ้มมุมปากเล็กน้อย ผมจะเขียนให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ทุกคนสามารถเขียนละเอียดขึ้นได้ เสร็จแล้วคลิกที่นี่เพื่อให้ระบบสร้าง prompt ให้ จากนั้นคลิกคัดลอกข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปเรามาสร้างวิดีโอกันครับ โดยการคลิกเมนูวิดีโอ แล้ววางข้อความ prompt ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วคลิกสร้างวิดีโอที่นี่ รอระบบสร้างคลิปวิดีโออาจใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาที เมื่อวิดีโอสร้างเสร็จลองคลิกเล่นวิดีโอดูครับ ถ้าต้องการดาวน์โหลดวิดีโอก็แค่คลิกที่นี่เพื่อดาวน์โหลดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนจะทำได้สำหรับการสร้างวิดีโอบนเว็บ Gemini จะสร้างวิดีโอได้วันละ สาม คลิปวิดีโอเท่านั้น แต่ผมจะมาแนะนำอีกวิธีที่สามารถสร้างวิดีโอได้ต่อวันไม่จำกัดจนกว่าจะหมด หนึ่งพัน เครดิตที่มีนั่นเองนะครับ มาดูวิธีกันเลยครับ เปิดเว็บ Google ขึ้นมา จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Google Flow จากนั้นคลิกเข้าเว็บไซต์ Google Flow คลิกสมัคร Create with Flow คลิกลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google ที่เราใช้สมัคร Google AI Pro ตอนแรกที่นี่ เลือกอีเมลที่สมัคร ติ๊กเครื่องหมายถูก ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการให้เรียบร้อย เมื่อเข้าระบบเสร็จแล้ว เราจะมี หนึ่งพัน เครดิต ไว้ใช้สร้างคลิปวิดีโอไม่จำกัดต่อวัน จนกว่า หนึ่งพัน เครดิตจะหมดนั่นเองนะครับ วิธีการสร้างคลิปวิดีโอ คลิกที่เมนูโปรเจกต์ใหม่ นำข้อความ prompt ที่เราเคยสร้างมาวางลงในช่องที่นี่ คลิกตั้งค่าที่นี่เลือกโมเดลเป็น วี สาม Fast คลิปจะมีเสียงพูดด้วย และตั้งค่าจำนวนคลิปวิดีโอเลือก หนึ่ง ก็พอ เสร็จแล้วคลิกสร้างวิดีโอเลยครับ ต้องการดาวน์โหลดคลิป คลิกที่นี่เลือกความคมชัดวิดีโอได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะทำได้ สรุปเราสมัครใช้งาน Google AI Pro ครั้งเดียว จะสามารถสร้างวิดีโอได้ทั้งบนเว็บ Gemini และบนเว็บ Google Flow ครบจบในบัญชีเดียว ในส่วนของการยกเลิกใช้บริการเพื่อป้องกันระบบหักเงินเดือนถัดไป สามารถทำได้ดังนี้ครับ ซึ่งยกเลิกผ่านเว็บไซต์ Google Flow ได้เลย โดยการคลิกที่รูปโปรไฟล์ จากนั้นเข้าไปที่เมนูจัดการเป็นสมาชิก คลิกยกเลิกการเป็นสมาชิก กดยกเลิก คลิกยกเลิกการเป็นสมาชิก คลิกจัดการ คลิกยกเลิกการสมัครใช้บริการ ระบุเหตุผลที่ยกเลิก จากนั้นคลิกดำเนินการต่อ คลิกยกเลิกการสมัครใช้บริการ ยกเลิกเสร็จเรียบร้อย คลิกตกลง เป็นอันเสร็จสิ้นการยกเลิกใช้บริการ แต่เรายังคงใช้สร้างวิดีโอได้ตามปกติ ทั้งบนเว็บ Gemini หรือบนเว็บ Google Flow จนกว่าจะครบกำหนดนั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ